สวัสดีครับ FC พี่น้องเป็นที่รักยิ่งครับ ก็เปิดเพจกระต่ายดำภูพานเอาไว้นะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าไปดูแลเข้าไปอะไรเลย ก็เช้านี้ มันเคยลงมาแล้วครั้งหนึ่ง เคยลงมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ทำเดียวก็ไม่ได้ลงเรื่องกระต่ายเลยนะครับ ลงเดียวอย่างเดียว วันนี้ก็นึกครึ้มอกครึ้มใจยังไง เอาเดี๋ยวมาดูกระต่ายกันครับ เพราะยังอยู่ไง อันนี้ฟาร์มกระต่ายนะครับ ดำภูพาน ก็เปิดเพจทิ้งไว้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูแล ก็ทิ้งไว้งั้นแหละ ไปดูกันครับ ก็ ยังดูแลกันอยู่นะครับ ยังดูแลกันอยู่ เพื่อให้ได้วิ่งเล่น <coughs> ตัวนี้ดำภูพาน2มีเบอร์หูนะครับ ปล่อยลงคู่กับ ดำภูพาน3เพศเมีย ก็น่าจะผสมกันแล้ว ก็รอดูกลางเดือนนะครับว่าจะ ติดไหม ลูกออกมาจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ <coughs> หาสีดำยาก มีคนจองสีดำมา ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ผสมออกมาแล้วจะเป็นสีเหมือนแม่หมดเลยนะครับ แล้วก็สีออกจะเหมือนแม่และเหมือนพ่อนะครับ สีเทา กับสีเนี่ยน้ำตาลดำเนี่ยครับ มีคนจองมา3ตัว ตัวเมีย2ผู้1จองสีดำล้วน ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ได้หรือเปล่า นี่ใกล้เวลาเข้ามาแล้วเนี่ย ประมาณ ยังไม่ทักมาเลย <laughs> ไม่รู้ว่าลืมกันหรือยังนะครับ ส่วน กรงอื่นก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ก็ยังดูแลกันอยู่นะครับ ยังมีเท่าที่เห็นเหมือนเดิมครับ ยังมีไม่เยอะ ตอนเช้าอย่างนี้ก็ไม่ทำอะไรครับ มาให้น้ำอย่างเดียว มาเติมน้ำให้นะครับ ช่วงนี้การดูแลรู้สึกว่าจะสบายมากเลย จากที่เมื่อก่อนตอนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครับ ก็จะ กลัวเขาไม่ใจไม่โตก็ขุนให้แต่อาหารครับ เช้าเย็นเช้าเย็น สุดท้ายก็ ท้องเสียนะครับ ให้เยอะมาก ท้องเสียตายนะครับ ก็มาปรับวิธีใหม่ ให้ตอนเย็นตัวละ1กำมือ1กำมือเล็กนะครับ แค่นั้นพออาหารข้นนะ แล้วก็ เอาหญ้าให้นะครับแค่นั้นจบไม่ต้องทำอะไร นะครับกินทั้งคืน ตอนเช้ามาก็มาดูแลเรื่องน้ำ นะครับแค่นั้นเอง หลังจากทำแบบนี้นะครับกระต่ายไม่ป่วยไม่อะไรเลย คือปกติทุกอย่างนะครับ ก็ดูแลกันแบบสบายๆเลยช่วงนี้ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ขี้ไหลนะครับเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้ผมก็เลี้ยงแบบนี้แหละเลี้ยงสบายๆตอนเช้ามาให้น้ำอย่างเดียวมาดูแลน้ำจบจะไปไหนก็ไป เพราะว่ากระต่ายเขาจะนอนตอนกลางวันนะครับ กลางคืนเขาจะกินอาหาร เราเน้นอาหารตอนกลางคืนเอาหญ้าให้นะครับฟาง แค่นั้น คือก็ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่ายอยู่ ถ่ายอยู่ในกรง ถ้าเอาไปลงเฟซ ก็เดี๋ยวจะติดโน่นติดนี่อีกนะครับ ถ่ายมันอย่างนี้แหละ เนี่ย ให้เห็นแค่นี้ก็พอครับ <laughs> อัปเดตครับอัปเดต กระต่าย นอกจากนี้ผมก็ยังเลี้ยงวัวนะครับ ก็อยู่บ้าน เลี้ยงวัวเลี้ยง ตะกะตงตะกะแตน เขาพาเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงไป แล้วก็ทำคลิปเรียว นะครับ กับ Facebook เพื่อสร้างรายได้ บางครั้งอาจจะเอาไปลง YouTube บ้างนะครับ ก็ เกาะ คือการหารายได้นะครับ พูดง่ายๆว่าคือการหารายได้ มันก็ต้อง เอาทุกทางนะครับ เอาวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม